สวัสดีครับทุกคนทุกท่านวันนี้ ที่เห็นท่านเห็นนี่ที่เป็นถนนที่ผมถ่ายคลิปตรงนี้ มันเป็นอุทยานลานพญานาคด้วยครับทุกคนทุกท่าน ของเทศบาลอำเภอดอนตาล
อันนี้เป็นอุทยาน
ตำบลดอนตาลจังหวัดมุกดาหาร ที่เพิ่นสร้างไว้ให้เป็นที่พักผ่อนสำหรับ
ของ อุทยานพญานาคทุกคน
คนออก กำลังกายยามมื้อแลง
นี่มันจะเป็นเรื่องเนาะ
แล้วที่พักผ่อนหย่อนใจยามมื้อแลงนะทุกคนทุกท่านเพราะว่า
นี่ครับเขาก็มาพัก ต้นตาลเต็มเลยต้นตาลเยอะเลย
ฝั่งตรงข้ามนั้นจะเป็นเวิ้งเวิ้งแม่น้ำโขงที่ใหญ่สุดลูกตาเลยทุกทุกทุกท่านจะเห็นฝั่งโขงแต่ช่วงนี้น้ำก็จังลด
เป็นเวิ้งเขาเรียกว่าเวิ้งนี่นี่
น้ำก็กำลังจะลด
เวิ้งใหญ่เวิ้ง
ก็เห็นสันสันดอนทรายตามกับแม่น้ำโขงนะทิวทัศน์งามงาม
เวิ้งแม่น้ำโขง ทุกคน คุณ
ยามแลงสิงามแต่ว่าผมมันไปถ่ายเอาช่วงยาม
ไปท้ายแล้วออกกำลังกายอันนี้เป็นเรื่องอุทยานของพญานาค
ประมาณบ่ายๆเนี่ยทุกท่านเพราะว่าผมต้องหาถ่ายคลิป
คนเบิ่งกันเดี๋ยวผมพาไปวัด
ไป ไปต่ออีกไกลๆนะต้องจะไปดูถ่ายกลางคืน
เวิงไซ เออเวิงไซเด้
ก็เลยถ่ายเป็นคลิป
ทุกท่านครับ
ถ่ายทอดเป็นคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันจังไดก็ฝากกดติดตามช่องยูทูบบ่าวโพนทองผู้เด็กให้ผมแน่เด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนช่องน้อยๆช่องคนลูกอีสานบ้าน
ลานอุทยานสระ สระดอกบัว ทางออก ตามทางรถไฟฟ้า
คนอีสานนะทุกคนทุกท่านผมก็นี่
เขาหาปลา
ขอกราบสวัสดีครับผมขอจบคลิปแค่นี้เด้อ
โอ้เวิ้งใหญ่ครับ
พี่น้อง
กว้างใหญ่ไพศาลครับเห็นบ่ แม่น้ำโขง ไปถ่ายใกล้ๆดีกว่าถ่ายที่ใกล้ๆดีกว่า จะพาถ่ายอาที่ใกล้ๆ นู่นครับ ขนาดแม่น้ำโขงลดเลย มันเป็นของเทศบาลสร้างไว้แล้วก็จะมีงานอยู่ งานที่มีมีไว้เนี่ย มีศาลอยู่ แต่เบิกง่ายจริง เห็นบ่ เป็นเวิ้งแม่น้ำโขงเนี่ย เขาเรียกเวิ้งแม่น้ำโขง อ่าเบิ่งเขาข้ามไปข้ามมาได้คนลาว เวิ้งแม่น้ำโขงเนี่ยทุกคน เขาหาปลาก็มีคนข้ามไปก็มีเด้ ข้ามไปข้ามมาอู้เวิ้งไงครับเห็นบ่ทุกคนเขาเรียกเวิ้งแม่น้ำโขง อู้ไกลสุดหุกตาครับ นี่ ข้ามไปได้อยู่แต่ห้าสิบบาทไปกลับก็ร้อยแต่ว่าเขาไป ไปแค่ไปได้ตะลิ่งชันตะลิ่งแม่น้ำโขงเข้าไปว่าได้ เข้าไปในบ้านเขาบ่ได้เลยเข้าบ้านเขาบ่ได้ ต้องมีญาติพี่น้องถึงจะไปได้ไปไม่มีญาติพี่น้องไปบ่ได้เลย
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
คน ไม่ได้ว่า เห็นบ่
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
เออ เว้ยแม่น้ำโขง
I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy.
ถ้าขึ้นเทิง กัน เมื่อผม เมื่อผมลงมา
Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning.
โอ้ ฮ้อน
Oh, and This is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
เนี่ยนะ
And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it?
แม่แคมของ
How you gonna move for it?
มองดอนตาล
What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
พระพุทธรูปก็เฮ็ดดีเลยเนาะ โอ้ยนะเข้าไปสอดเบิ่ง มึงทางไกลก็ได้
Let's go! Hey!
มุมมองไป
Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on.
เนาะ ที่ตัดแม่น้ำ โขงช่วงน้ำกำลัง กำลังลดลงนี่
And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done.
โอ้ใจสุดสุด ตาเลยทุกคนมึง พูดหาด ทรายพุ่นขาวๆ พุ่นทางฝั่งลาวเด้
But what's the point of living if you ain't having fun?
หาดทราย ขาวๆพุ่น
I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at.
ฝั่งเขาก็ แห้งคือเขา ฝั่งลาวก็ได้
I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at?
ปลาพุดพุดทางนี้
I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right.
กลางคืนสีงามมาเปิดไฟ
Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it?
มองพักผ่อนนะขอบคุณทุก
How you gonna move for it?
ท่าน
What you gonna be?
ไป
And do you believe
มีบุญไอ้งานบุญคุณคุณล้านสิบสี่สามสิบทุกคนนี่คือจัดอยู่นี่นะ จัดอยู่วงนี้ละ คือมาเก่าโบราณ มาเก่าโบราณ ถนนนี่ไปเห็นไหม สุดเขตประเทศไทยที่ดอนตาล ความเสียตรงนั้น แต่ว่า ติดแม่น้ำโขงนี่ทุกท่าน วังพญานาค ส้มเห็ดส้มหัว เกี่ยวไม่ ขึ้นไม่ไหว แก้ว นี่ต้นลม นี่ นี่คนนี่ เก่าโบราณ โอ้น่าเป็นของเก่าเลยทุกคนทุกท่าน ของ กลุ่มต้นคำสา ว่าใช่บ่ ใช่บ่ เขาก็ออกไป ต้องกลมไว้เลยทุกคนเลย คุณคุณคุณ สิบเก้า ตรงนี้ที่ยังไงก็เรียกอย่าง นารายณ์ นารายณ์พันมือหลายหลายมือ นารายณ์ พันมือสวย โอ้เย็นดีทุกคนมาพักผ่อนดีอยู่ พักเมื่อยพักผ่อน สุดเขตประเทศไทยที่ดอนตาลทุกคนทุกท่าน เอาขอจบคลิปเท่านี้เลยทุกท่านก็ฝากติดตามช่อง ยูทูบ บางพนทองคนเด็ดผมเนี่ยเลยทุกท่านก็ฝากสวัสดีครับผม